ปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้เฟนๆได้รับชมกันอีกครั้งแล้วสำหรับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ศิลปินนักแสดงและ CEO ของบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์เพลงใหม่นี้มีชื่อว่าเธอทำให้รักเราพิเศษเครื่องหมายตัวหนอน My Daily Magic is You และกำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง บิวกิ้น Tempo Concert ในวันเสาร์ที่ 4 และวันอาทิตย์ที่วันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ และที่เซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับนางเอก MV เพลงใหม่ของบิวกิ้นในครั้งนี้คือแจ๊สซี่กิรณา บอกเลยว่าพระเอก MV ก็หล่อนางเอก MV ก็สวยเซฟหลังจากที่เพลงนี้ถูกผลอย.ออกไปมีเฟ้นพากันติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Daily Magic _MV พุ่งมาเป็นอันดับที่ 1 เทรน X ทันที ปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้เฟ้นๆได้รับชมกันอีกครั้งแล้วสำหรับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ศิลปินนักแสดงและ CEO ของบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์เพลงใหม่นี้มีชื่อว่าเธอทำให้รักเราพิเศษเครื่องหมายตัวหนอน My Daily Magic is You และกำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง บิวกิ้น Tempo Concert ในวันเสาร์ที่ 4 และวันอาทิตย์ที่วันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ และที่เซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับนางเอก MV เพลงใหม่ของบิวกิ้นในครั้งนี้คือแจ๊สซี่กิรณา บอกเลยว่าพระเอก MV ก็หล่อนางเอก MV ก็สวยเซฟหลังจากที่เพลงนี้ถูกผลอย.ออกไปมีเฟ้นพากันติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Daily Magic _MV พุ่งมาเป็นอันดับที่ 1 เทรน X ทันที